มาเสิร์ฟ โอ้โห เสิร์ฟลูกค้าแบบนี้ไม่ได้นะไม่กิน เราจะเปิดข้างในดูทุกคน เปิดยัง ทุกคน
ปล่อยมือดิ
เปิดแล้วนะ พิซซ่าถาดนี้แพงมาก
ปล่อยมือ
ไป
HarpHi TV
HarpHi TV
อะไรกัน
นี่ลูกค้าจะเอาอะไร
<laughs> เดี๋ยว
พิซซ่าอะไร
จะเอาพิซซ่าอะไร
พิซซ่าเหรอ อันนี้คือร้านขายพิซซ่าเหรอ
ใช่เอาพิซซ่าอะไรบอกมา
ใช่ เอาพิซซ่าอะไร
เดี๋ยว แม่ชอบซีฟู้ดซีฟู้ดที่มีกุ้งมี ใส่อะไรเยอะๆเลย
โอเค
ไปไหน เอา เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นขายพิซซ่าเหรอ อันนี้คือร้านขายพิซซ่าใช่ไหม
ทำพิซซ่าละ
ไปไหน
ทำพิซซ่า
โอ้ไปอบพิซซ่าอยู่เหรอ โอ้โห ทุกคนเขาไปอบพิซซ่าอยู่ที่
เสร็จละ
ตู้อบอยู่นู่นเหรอ มาแล้ว โอ้โหมาเสิร์ฟมาเสิร์ฟ โอ้โห เสิร์ฟลูกค้าแบบนี้ไม่ได้นะไม่กิน เสิร์ฟดีๆสิหูเท่าไหร่ถาดนี้เท่าไหร่
50 บาท
ไม่ใช่
เท่าไหร่ครับ ถาดนี้
10,000 ล้านบาท
ไม่ใช่
10,000 ล้าน
520 บาท
520โอเคพอ
ไม่
ไม่ต้องพูดเยอะ
19,000
พอ
เราจะเปิดข้างในดูทุกคน
หนึ่งสอง
เปิดยัง ทุกคน
ปล่อยมือดิ
เปิดแล้วนะ พิซซ่าถาดนี้แพงมาก
ปล่อยมือ
ไป
มีเวิร์มด้วย
โอ
มีเวิร์มด้วย
้แกะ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 เอาแย่ง
ไม่
คลิปนี้แย่งกันอีกแล้วเหรอ <laughs> แล้วทำไมไม่ซื้อมาสองถาด เอาดีๆ
59 บาท
ใช่ไง
มันมีถาดเดียว
โอ้โหทุกคน ร้านที่เราไปซื้อมามันมีแค่ถาดเดียว โห
อยากกินอย่างนี้
ก็เลยได้แย่งกันอีกแล้ว
อยากกินอยากกิน
เอามารีวิวข้างในก่อนนะคะมารีวิวข้างในก่อนเราได้เขาให้อะไรบ้างโอ้มีสองชั้น
แกดู
โอ้เขาห่อสองชั้นนะทุกคน มีชั้นนี้ที่แกะออกมาเมื่อกี้
แล้วก็ชั้นนี้
โอ้มีสามมีชั้นกล่องกระดาษชั้นนี้แล้วก็อีกชั้นหนึ่งที่เด็กหากำลังแกะอยู่
ไม่ใช่
ใช่จะแกะเอง
โอ้โหเราจะมาดูกันว่าโอ้อย่าเพิ่งตื่นเต้นว่ามีอะไรเราแกะก่อน
เอ้ยมีกล้วยด้วย มีทำไม มี
เฮ้ย
กามีเวิร์มมีกล้วย
มันไม่เหมือนกัมมี่พิซซ่าอันเล็กที่เราซื้อ
ใช่ แต่ว่ามันจะมีแบบอันเดียวกัน
กามีเด็กใหญ่
โอ้แย่งอย่าแย่งสิแบ่งก่อนเอามารีวิวก่อนว่าได้อะไรข้างในบ้างเขาใส่อะไรบ้างมาดู
กัมมี่เวิร์มเอ
เบอร์ไฮโนโน กัมมี่เบอร์เกอร์
เล็ก
กัมมี่เบอร์เกอร์กัมมี่สับปะ
แล้วก็
ลูกเกดเหรอ
ไม่
กัมมี่องุ่นกับ
กัมมี่โค้กกัมมี่ไข่กัมมี่หนอน
แล้วก็มี
กัมมี่บลูเบอร์รี่กับ
กล้วย
red กับ red berry
And banana.
เฮ้ยแม่แอบเห็นอัน
แล้วก็
Banana.
นี้แม่แอบเห็นอันนี้คืออะไร
อ๋อมันก็เป็นของ
เฮ้ยเขาใส่กัมมี่ไข่ดาว
กัมมี่เบอร์เกอร์ใช่อันนี้ของกัมมี่เบอร์เกอร์
โอ้โห เขาใส่กัมมี่ไข่ดาวมาด้วย
แล้วก็ banana.
กิน
นะคะจะเอากัมมี่อะไร กัมมี่โค้ก เอาทีละอย่างได้ไหม ทีละอย่างได้ไหมครับผม
ใช่ กัมมี่
เซฮายเซฮายหยิบหนึ่งชิมอะไรก่อน อ้าวไหนบอกจะเอาไข่ดาวไม่เอาแล้วเหรอ
เร็ว
อ๋อเขาจะเอาโค้กอาชิม
อร่อย
อร่อยไหม
ถ้ากินฝา ทำท่าฝากินไม่ได้
ไหนอะกินกัมมี่โค้กกินแล้วต้องไปทำอะไรฟันจะได้ไม่ผุ แปรงฟันนะ
กินไม่แปรงฟันกับ
กินน้ำ
ซอสลูกอม
มั่วโอเคเรามากินพิซซ่ากัมมี่กันเล
No no no
ย
และยูต้องใส่ในกล่องแล้วก็กิน
ไม่ใส่ไม่ต้องใส่เลยกินบนถาดเลยพิซซ่าเขากินบนถาด
no I eat.
พิซซ่าเขากินบนถาดกินเลยมาเลยอ่ะน้องชอบอะไรไข่ดาวไม่ใช่เหรอ ไหนโชว์ก่อนโชว์ไข่ดาวก่อนเอามานี่มานี่
ชิมไข่ ชิมหน่อยชิมหน่อย
เอาโชว์ไข่ดาว
หวาน
อ่ะใกล้ๆเลยกินไข่ดาวให้ดูหน่อย
ไม่ใครดาวจริง
กินใกล้ๆเลยเหรอ
อ่ะใช่กินกัมมี่ไข่ดาวใกล้ๆหน่อยแล้ว ไหนล่ะ
อ่า
<laughs> ยังเคี้ยวในปากอยู่เลยไหนนะครับกินอันไหน
กิน ใกล้
ใกล้แล้วเนี่ย
อ่า
ใช่ใกล้แล้วกัมมี่ไข่ดาวโอ้โหว้ายฟันดำ
ฟันสีขาวแต่ว่าฟันดำนี่อันหนึ่ง
โอ้โห
ไม่ใช่ มันผุ
โอ้โหจะกินยังไงหมดเนี่ยทุกคน
กินอ่ะเฮ้ยอันนี้หวาน
ขอแม่ชิมอันนึงได้ไหมนี่เรามาดูใกล้ๆว่าเราได้อะไรบ้าง ราสเบอร์รี่เหรอเด็กครับ
ใช่
อันนี้นะแล้วอุ้ยได้สตรอเบอรี่ด้วยใช่ไหม
ไหนอ่ะ
อันนี้คือเปปเปอโรนี
ไหน
ใช่ไหม
ไม่
ใช่เปปเปอร์
พิซซ่าในพิซซ่า
พิซซ่าเล็กในพิซซ่าใหญ่ <laughs> เดี๋ยวนะได้อะไรอีกค้นดูค้น ดู
I eat it.
มันจะแอบมีอะไรอยู่ข้างในนะทุกคนอ๋อเขาให้กัมมี่โค้กอะไรเราไม่ได้ดูกัมมี่โค้กนี่ อ่ะโฟกัสนี่คือกัมมี่โค้กกัมมี่โค้ก แล้วก็
แล้วจะสร้างเบอร์เกอร์
อันนี้แม่ไม่รู้กัมมี่อะไรทุกคนรู้ไหม
กัมมี่เบอร์เกอร์
หืม
กัมมี่เบอร์เกอร์ชีสกับผัก
นี่หรอ อ๋อเป็นผักสีเขียวอ๋อสีเขียวเป็นผักนี่คือผักที่อยู่ในเบอร์เกอร์
แล้วก็สีเหลือง
เบอร์เกอร์ก็มี
เป็นสี
แล้วก็อันนี้เป็นกัมมี่เอ้ย
เฮีย
ชีสหรือเปล่าทำท่าอันนี้เป็นชีสหรือเปล่า
ได้
ชีสยืดไงในพิซซ่า
ก็มีเบอร์มันมีชีส
อันนี้คือ ทุกคนมันยาวมากดูนี่
ดู <laughs>
มันคืออะไร
Hey, let's eat.
แม่ว่ามันชีสยืดชีสยืดกัมมี่ชีสยืด
Tell me.
โหไม่ไหวแล้วน้องไม่ไหวเต็มปากแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวนะพิซซ่าเขาให้กล้วยมาด้วยเหรอกัมมี่กล้วยโอ้โห อะไรอีกมีอะไรแปลกๆอีกไหมตอนนี้เรากำลังจะทำ challenge <laughs> เราจะกินชีสยืดที่อยู่ในพิซซ่ามันเป็นชีสกัมมี่
ห้ามให้ no no touch ห้ามจับ
ห้ามจับเหรอห้ามอู้ลุนเด็กห้ามแพ้
ยังไม่แพ้ ให้จบ
น้องไม่ไหวแล้วน้องไม่ไหว
นี่
ฮะตัดแบ่งกันเลยเหรอ
อือฮึ
โห
จะได้ยาวมา
โหน้องไม่ไหวแล้วนี่ฮะไหวไหม โอ้แม่ขอชิมอันนึงแล้วกัน
หมดละ
เดี๋ยว
กินในรถ
เราจะออกไปข้างนอกเดี๋ยวเอาไปกินในรถต่อโอเคไหม เนี่ยเอาไปกินในรถต่อนะทุกคนอร่อยไหมสรุปว่ากัมมี่พิซซ่าอร่อยไหม อร่อยมากเลย
ใส่กล่องคืน
อ่ะใส่ในกล่อง เดี๋ยวนะครับจะออกไปข้างนอกเดี๋ยวจะเอาใส่กล่องไปกินด้วย ใส่นี่เลย
ขอกินกล้วย
เอาไปกินด้วยกันบนรถต่อ ยังอร่อยอยู่เลย ขออีกอันนึง
Let's go
โอ้ไปแล้ว
No, no.
let's go แล้วป้าเขาปิดกล่องพิซซ่าแล้ว
Banana.
บานาน่าต่อ
นั่งลง
ให้ชอบกล้วย
<laughs> แม่ว่ามันจะหมดก่อนขึ้นรถแล้วเนี่ย อ่ะไปเด็กครับไปเลย
อิ่มละจะดื่มน้ำ
ไปเอาไปขึ้นรถนะคะบ๊ายบาย โอ้โหบ๊ายบาย
ดู
อะไรดูอะไร มั่ว
เอา
ทำอะไร โอ้โหพิซซ่ามั่วละพิซซ่ามั่วละ โอ้
ไหน
โห พังแล้วพิซซ่าพัง ไปกินต่อ
ไปใส่น้ำกล่องก็ได้
บ๊ายบายไปแล้วนะ
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe
จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ